คำว่า VTuber เนี่ยนะครับในณปัจจุบันนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องอธิบายให้มันมากความแล้วนะครับว่ามันคืออะไรแล้วมันคืออาชีพอะไรแต่ก็เพื่อความเป็นพิธีในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้จริงๆแล้วกันนะครับว่า VTuber เนี่ยมันมีแบบไหนบ้างและมันคืออะไร VTuber เนี่ยนะครับย่อมาจาก Virtual YouTuber หรือ Virtual Streamer นะครับถ้าเกิดว่าให้พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือ YouTuber กับ Streamer ปกตินี่แหละนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยใช้ตัวของตัวละครเสมือนเนี่ยแทนตัวจริงของเขาส่วนคอนเทนต์ที่ทำเนี่ยนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่นะครับไม่ได้มีการกำหนดว่ามันจะเป็นแบบไหนแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาเนี่ยชอบทำกันเลยนะครับก็คือจะมีการเล่นเกมร้องเพลงคุยกับคนดูแบบ free talk เลยแล้วก็อาจจะมีผลงานเพลงออกมาด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนๆไปซึ่งประเภทของ VTuber เนี่ยนะครับในวงการนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆด้วยกันโดยประเภทที่1นะครับก็คือ V อิสระนะครับหรือว่า Independent VTuber นั่นเองโดย V อิสระเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะเป็นเจ้าของเองทุกอย่างเลยนะครับสามารถคุมทิศทางแนวทางของช่องเนี่ยได้หมดเลยนั่นก็คือแบบ freedom เลยครับตามชื่อเลยก็คืออิสระจะทำอะไรก็ได้ในช่องของตัวเองถ้าอยากหยุดทำเมื่อไหร่ก็หยุดได้นะครับแล้วก็ไม่มีใครมากดดันหรืออะไรแต่ว่าที่กูต้องพูดว่าไม่มีใครมากดดันหรืออะไรเนี่ยนะครับนั่นก็เพราะว่าในประเภทหน้าเนี่ยนะครับมันอาจจะมีคนมากดดันเวลามึงทำ VTuber นิดหน่อยนะแต่ว่าก็อย่าเพิ่งคิดไปนะครับว่าไอ้ V ประเภทหน้าเนี่ยนะครับแม่งต้องลำบากหนักหนาสาหัสแน่นอนมึงกลับมาดูกับความอิสระที่มันมากับภาระที่มึงเนี่ยต้องแบกเองทุกอย่างเลยเว้ยเช่นการเป็น VTuber เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีโมเดลซึ่งโมเดลเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำเองก็แล้วไปนะครับค่าโมเดลตรงนี้ก็ไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเกิดว่ามึงเนี่ยทำเองไม่เป็นนะครับวาดรูปไม่เป็นทำนู่นทำนี่ไม่เป็นเนี่ยมึงเนี่ยก็ต้องไปจ้างคนทำโมเดลซึ่งกูบอกเลยนะว่าค่าโมเดลในตลาด VTuber เนี่ยนะครับแม่งโคตรจะแพงก็คือจ้างนักวาดโมเดลโมเดลนึงเนี่ยนะครับขั้นต่ำเลยคือหมื่นกว่าๆและไอ้หมื่นกว่าๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะได้งานดีแบบดีเลยประเสริฐศรีเลยนะครับมันคืองานแบบงานมาตรฐานอะถ้าเกิดว่าอยากได้โมเดลสวยๆน่ารักน่ารักนะครับเหมือนกับอาสโตสเตเซียหรือไม่ก็อยากได้แบบดากาโปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไปถึงหลักแสนกว่าๆได้เลยแต่ว่าพอมึงได้โมเดลที่เป็นรูปแบบนี้มาแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่ามึงจะเอามาขยับอะไรได้ตามใจชอบเลยนะแล้วมันก็ต้องมีคนที่ rig หรือว่าสร้างกระดูกต่างๆเนี่ยนะครับให้โมเดลเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ตามการเคลื่อนไหวของเรานะครับที่จับได้จากกล้องหรือว่าเอามาขยับดุกดิกดุกดิกได้นะครับซึ่งก็ค่า rig แม่งก็ราคาอีกประมาณหลายหมื่นเลยนอกเหนือจากค่าโมเดลนะครับก็ยังมีค่ารูปภาพค่าวาดโปรไฟล์ YouTube ปก YouTube หรือว่าแบบคุณอยากได้ art แยกหรือว่ากราฟิกแยกเนี่ยนะครับมาประกอบคลิปมาประกอบ stream เนี่ยพวก element stream แบบdonate รูปแบบของแชทที่มันขึ้นมาตาม stream เนี่ยมึงก็ต้องไปจ้างแยกอีกทีหนึ่งซึ่งก็อีกหลายพันมันต้องลงทุนเองจัดการเองทุกอย่างเลยไหนมึงจะจัดการเรื่องงบประมาณพวกเนี้ยนะครับปวดหัวไปแล้วเนี่ยมึงก็ต้องหาเวลาเนี่ยมาคิดคอนเทนต์วางแผนโปรโมทจัดการนู่นจัดการนี่เองอีกเยอะก็เหมือนยูทูบเบอร์ทั่วไปอะครับที่แบบทำคนเดียวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็จะออกมาจากความคิดของเขาหมดเลยมันก็จะมีความเป็นตัวเองสูงเพราะว่ามันไม่มีใครคอยมาบังคับมากดดันเราแต่ว่าก็ตามนั่นเลยครับคือมันจะเหนื่อยชิบหายแล้วมันก็ใช้งบประมาณเนี่ยสูงมากๆเพราะเราเนี่ยเป็นคนออกเองหมดเลยแล้วไอ้ VTuber ประเภทที่พี่พูดถึงเนี่ยนะครับที่ว่ามันมีคนมากดดันเราเนี่ยมันคืออะไรวะมันต้องแยกว่ะไอ้นี่แน่นอนเลย ก็อาจจะใช่แล้วก็ไม่ใช่เสมอไปครับ V ประเภทที่2เนี่ยนะครับก็คือ V ที่มีค่าย V ที่มีสังกัด หรือว่า Agency VTuber นั่นเองครับซึ่งก็แน่นอนนะครับการที่มีค่ายมีสังกัดเนี่ยทางตัวสังกัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนจัดการหลายๆอย่างเองให้ไอ้บวกกับเขาเนี่ยนะครับก็จะลงทุนให้เราเนี่ยทุกอย่างเลย ทั้งโมเดลทั้งเพลงนะครับทั้งโฆษณาทั้งการโปรโมทนะครับ element stream อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มึงต้องทำการลงทุนเองภายใน V อิสระเนี่ยทางสังกัดเนี่ยนะครับจะลงทุนให้หมดเลยไอ้บวกกับมีทีม support คอยแก้ปัญหาหลายๆอย่างให้มึงอีกนะครับและสิ่งที่มึงต้องทำเนี่ยนะครับก็คือว่าโฟกัสกับการ stream การ keep character ให้มันดี ไม่ทำอะไรที่มันก่อดราม่านะครับแล้วก็ขยันหน่อยทำตามที่ค่ายบอกมาอะไรเงี้ยแต่ก็ตามนั้นเลยครับมันก็ต้องแลกกับที่ว่าทุกอย่างที่มึงเนี่ยอยากจะทำในช่องของมึงเนี่ยก็ต้องผ่านการอนุมัติหรือว่าผ่านการตัดสินใจจากทางสังกัดก่อนมันไม่อิสระเต็มที่นั่นแหละและกูก็บอกเลยนะครับว่าแม่งโดนกดดันแน่นอนนะครับแล้วก็มีกฎที่เข้มงวดมากๆด้วยบางสังกัดนะครับกูขอย้ำว่าบางสังกัดนะเขาเนี่ยอาจจะมีโควต้าประจำเดือนหรือว่าประจำปีที่แม่งต้องทำให้ถึงเลยด้วยซ้ำแล้วก็ทั้งโมเดลทั้งค่า element หรือว่าทรัพย์สินในช่องนั้นนะครับสิทธิในการถือเนี่ยก็จะเป็นของทางสังกัด ถ้าเกิดว่ามึงยุติการรับบทบาทเป็นโมเดลตัวนี้หรือว่าเป็นตัวละครตัวนี้เนี่ยมึงก็แค่ออกมาจากตรงนั้น แต่ว่าทั้งโมเดลทั้งนู่นทั้งนี่ที่มึงฝากฝังไว้ตรงนั้นอ่ะมันก็จะไม่ตามมึงมาด้วยนะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นทุกเคสนะครับก็คือว่ามีบางเคสที่เขาเนี่ยเลิกทำแล้วทางสังกัดเนี่ยก็ยกโมเดลกับผลงานเพลงแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยให้เหมือนกัน ส่วนเรื่องรายได้ที่เราจะได้รับจากการเป็นวีสังกัดเนี่ยเราจะได้รับจากเงินเดือนของทางค่ายนะครับไม่ใช่จาก YouTube อารมณ์เหมือนรับเงินเดือนบริษัทอะไรประมาณนั้นแหละแล้วทางค่ายบางค่ายเนี่ยนะครับก็อาจจะแบ่งเงิน donate ให้เราด้วยนะครับบางค่ายอาจจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าบางค่ายเนี่ยก็อาจจะให้เราแบบเต็มๆเลยแต่ว่าเรื่องการให้เงินเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของค่ายและก็แนวทางของสังกัดด้วย สรุปเลยก็คือนะครับวีค่ายหรือว่าวีสังกัดเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่นะครับอยากลุยแบบมีทีมหนุนหลังให้มันเป็นงานหลักๆมากขึ้นแต่ว่าก็ตามนั้นนะครับมันก็ต้องยอมรับข้อจำกัดนิดนึงซึ่งพวกมึงเนี่ยนะครับน่าจะรู้ซึ้งถึงความแตกต่างของ VTuber 2 ประเภทนี้แล้วแหละนะครับงั้นเรามาดูไทม์ไลน์ของ VTuber กันหน่อยดีกว่านะครับก่อนจะไปเข้าประเด็นปัญหาสำคัญนั่นเองนะซึ่งแหล่งกำเนิดจริงๆของ VTuber เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมคนแรกและบรรยุคบุกเบิกของโลกเลยนะครับนั่นก็คือคิซุนะไอนั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับนางก็ยัง live stream อยู่เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองไปตามเนี่ยก็ลองไปตามดูได้นะ ซึ่งนางเนี่ยก็เป็นวีอิสระนะครับ ก็คือว่าไม่มีสังกัดอยู่ แล้วก็ตามมาด้วยสังกัด Hololive นะครับที่ก็น่าจะเป็นสังกัดที่ดังที่สุดในโลกแล้วนะครับสำหรับการเป็น VTuber นะ แล้วก็อีกสังกัดหนึ่งที่ดังระดับโลกเหมือนกันนะครับก็คือนิจิซันจินั่นเอง ซึ่งทั้ง Hololive แล้วก็นิจิซันจิเนี่ยนะครับมีต้นกำเนิดจากญี่ปุ่นก็จริง แต่ว่าทั้งสองค่ายนี่เนี่ยนะครับก็ทำการแยกไปทำในฝั่ง EN หรือว่าฝั่งอังกฤษกับอเมริกาด้วยนะ ซึ่งก็เอาตรงๆเลยนะครับขนาดยุคบุกเบิกหรือว่ายุคเริ่มแรกเนี่ยนะครับแม่งก็สร้างมาตรฐานไว้สูงมากๆนะครับและคือทั้งคุณภาพของโมเดลนะครับทั้งคอนเทนต์และก็การตลาดทั้งแฟนคลับญี่ปุ่นแล้วก็แฟนคลับอังกฤษเนี่ยนะครับก็แห่กันมาสนใจ VTuber เหล่านี้กัน มากๆเลยครับคือแฟนคลับญี่ปุ่นแล้วก็ต่างชาติประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะยอมรับวัฒนธรรมที่แบบมันออกแนวแฟนตาซีแบบเนี้ยนะคือพวก VTuber ในช่วงยุคบุกเบิกเนี่ยนะครับมันจะออกไปทางแฟนตาซีซะส่วนใหญ่นะครับจริงๆก็ไม่ใช่แค่ยุคบุกเบิกหรอกนะครับทั้งยุคปัจจุบันนี้แม่งก็ลอกมาจากยุคบุกเบิกกันทั้งนั้นนะครับไอ้แบบพวกครึ่งสัตว์ครึ่งคนครึ่งเทพอะไรเงี้ยนะคือว่าทั้งญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษเนี่ยนะครับมองมันเป็นแบบอะไรที่มันน่าสนใจอ่ะนะครับแล้วก็มองมาเป็นงานที่น่าจับตาดูนะครับมันแปลกมากๆเลยในสมัยนั้นเพราะว่าในช่วงยุคประมาณ 2017 นะครับที่เป็นยุคเริ่มแรกของ VTuber เลยเนี่ยจนถึงประมาณยุค 2020 เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่อนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยนะครับกำลังเติบโตไปได้มากเลยแล้ว VTuber เนี่ยนะครับที่เป็นตัวละครเสมือนที่ก็คล้ายๆกับพวกตัวอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยที่มันมาพูดคุยกับเราเป็นแบบเหมือนคนจริงๆได้เนี่ยนะครับก็เป็นเพราะมันก็คือคนจริงๆมาไลฟ์ให้เราดูแหละเนี่ยมันก็เลยเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับพร้อมกับไทยเราเนี่ยก็ทำการทำตามๆมาเลย ยุคบุกเบิกของ VTuber ไทยเราเนี่ยนะครับก็จะปรากฏให้เราเห็นได้ประมาณปี 2020 ถึงปี 2021 นะครับกลุ่มคนที่มาทำ VTuber แรกๆนะครับที่เหมือนเป็นเสาหลักยุคบุกเบิกเลยเนี่ยนะครับก็จะมีไอชาโฮริหลายบาทแหม่มแหม่มแล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับแต่ว่าที่ผมจำได้ 4 ชื่อดังๆหลักๆเลยเนี่ยนะครับที่เป็นยุคบุกเบิกก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งหลายๆคนที่กูพูดถึงไปเนี่ยนะครับก็ยังถูกพูดถึงอยู่นะครับณปัจจุบันนี้นะว่าแบบเขาเป็น VTuber ยุคบุกเบิกแรกๆเลยนะครับของประเทศไทยอะไรประมาณนี้ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละนะครับก็ช่วยเปิดทางแล้วก็ทำให้คนเนี่ยนะครับเริ่มรู้จักคำว่า VTuber ในไทยกันมากขึ้น แม้ว่ามันเนี่ยนะครับยังจะเป็นวงการเล็กๆนะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มอนิเมะหรือว่าเกมอยู่ก็ตามนะครับหลังจากที่ VTuber ยุคบุกเบิกหลายๆคนเนี่ยนะครับเริ่มจะมีชื่อเสียงขึ้นมานั้น มันก็ได้ทำให้มีคนบางกลุ่มเนี่ยนะครับคิดอยากที่จะตั้งสังกัดนะครับเหมือนกับคล้ายๆแบบพวกโฮโลไลฟ์ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยขึ้นมาเป็นของประเทศไทยนั่นเองนะครับซึ่งค่ายแรกที่โผล่เข้ามาและมีชื่อเสียงเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นค่ายที่มีชื่อว่า Pixela Project นั่นเองจะเป็นช่วงประมาณปี 2021 ถึงปี 2022 นั่นเองนะครับพร้อมกับที่ประกาศเลยนะครับว่าจะสร้างเป็นวง Virtual Idol Group นะครับของไทยขึ้นมาแบบจริงจังเลยซึ่งวงแรกเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียกกันว่า Pixela Project Gen 1 นะครับน่าจะเป็น VTuber Idol ของไทยวงแรกเลยนะครับที่ได้มีการปรากฏขึ้นมาให้เห็นบนโลกโซเชียลนะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังนึกภาพไม่ออกอีกนะครับมันก็จะอารมณ์แบบวง K-POP อะนะครับแต่ว่าอันนี้มาเป็นในแนวแบบ VTuber แนวแฟนตาซีหน่อยๆแทนซึ่งก็แน่นอนนะครับมาเจาะกลุ่มตลาดที่เป็นแฟนคลับอนิเมะแล้วก็แฟนวัฒนธรรมญี่ปุ่นแบบตรงๆเลย ซึ่งช่วงที่ Pixela มาใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าวงการ V ก็เริ่มจะดังขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับมองว่า Pixela เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้วงการ VTuber เนี่ยไปได้ไกลขึ้นอีกยกระดับขึ้นจากรุ่นบุกเบิกอีกและก็เริ่มมีความหวังว่าตลาดเนี่ยมันจะโตขึ้นแบบญี่ปุ่น ถัดมาหลังจากที่มี Pixela เนี่ยนะครับกำเนิดเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นี่มันก็ได้มีคนเนี่ยนะครับอยากลองที่จะทำสังกัด VTuber เนี่ยตามๆกันมาหนึ่งในนั้นนะครับก็มีสังกัดที่มีชื่อว่า Algorithm Project ด้วยนั่นเอง ซึ่งผมจะขอเรียกชื่อย่อว่า ARP แล้วกัน ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยนะครับค่าย ARP ก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรขนาดนั้น คือช่วง gen แรกๆเนี่ยนะครับคือคนดูแม่งหลัก10คนอะแล้วแนวทางของค่ายเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ค่อยลงตัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสังกัด ARP เนี่ยนะครับจะมาดังเป็นพลุแตกอีกทีนึงเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ทางสังกัดเนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะเดบิวต์วงชายวงหนึ่งขึ้นมาเป็นวงบอยแบนด์3คนนะครับที่มีชื่อว่าโอไลออนแล้วก็ปล่อยเพลงเปิดตัวทั้ง 3 คนออกมานะครับซึ่งก็ตอนนี้ยอดวิวน่าจะปาไปเกือบ 20 ล้านวิวแล้วนะครับเรียกได้เลยนะครับว่าแม่งมาเขย่าวงการ VTuber แบบ สะเทือนกันทั้งวงการ ยอดวิวเฉลี่ยของ VTuber Thailand เนี่ยนะครับแม่งก็พุ่งขึ้นแบบ สุดยอดไปเลยโดยเฉพาะโอไลออนเนี่ยที่เขาขึ้น stream มาทีหนึ่งนะคนดูไม่ต่ำกว่า 4,000 นะครับนะบาง stream เนี่ยแม่งขึ้นถึงหมื่นได้เลย บอกเลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ VTuber เนี่ยเริ่มที่จะกระจายชื่อเสียงไปในตลาดคนส่วนใหญ่แล้วนะครับทำให้หลายๆคนนะครับที่ไม่เคยสนใจอะไรเกี่ยวกับ VTuber เลยเนี่ยลองมาเปิดใจที่จะดู VTuber กันมากขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นทั้งหมดของไทม์ไลน์ VTuber นะครับที่ผมเนี่ยรวบรวมเอามาเกริ่นให้ทุกคนเนี่ยฟังก่อนซึ่งมันก็ถึงช่วงประมาณปี 2023 นี่แหละนะครับเพราะว่าหลังจากปี 2023 มาเนี่ยในกระแส VTuber เนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆ drop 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 ลงมาทีละนิดทีละนิดแล้ว และมันก็ตามมาด้วยปัญหาอีกหลายอย่างเลยนะครับที่จะมากระทบวงการ VTuber ในไทยของเรา และไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าคนที่ยังทำ VTuber เนี่ยนะครับยังไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยบางทีตลาด VTuber ในไทยเนี่ยนะครับอาจจะไม่เติบโตไปไหนเลย และก็มีสิทธิ์ที่มันจะหายไปอย่างเงียบๆด้วยซ้ำนะครับยอดวิวที่ตกลงเนี่ยนะครับมันก็เป็นทุกวงการเลยครับที่มันเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะที่ต้องประสบกับปัญหาที่ยอดวิวเนี่ยตกลงมากกว่ายอดวิวโดยเฉลี่ยไม่ว่าจะเป็นกูเองนะครับที่ก็ทำคลิป YouTube เหมือนกันเนี่ยก็เจอกับปัญหานี้เช่นกันและมันเป็นปกติมากๆครับแต่สำหรับ VTuber นั้นนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากกว่านั้นคือว่าจากตอนที่ช่วงยุคโอไลออนเนี่ยนะครับได้มีการเดบิวต์มาใหม่ๆเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่โอไลออนนะครับที่ยอดวิวเนี่ยนะครับขึ้นแบบถล่มทลายแต่ช่องอื่นๆเนี่ยนะครับที่เป็น VTuber เนี่ยก็ได้รับผลพลอยได้ไปด้วย แม้ว่าคลิปนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นแค่คลิปปั่นๆที่โดนตัดเอาไปลงเฉยๆเนี่ยแล้วยอดวิวไม่ก็ได้หลักแสนกว่าๆขึ้นเลย บาง live stream ของโอไลออนเนี่ยนะครับก็ปาไปหลัก 500,000 วิวเลยแต่คนดูพร้อมกันก็คือเกือบ 20,000 อ่ะมันเยอะชิบหายเลยนะ แต่พอเราหันกลับมาดูยอดวิวของ VTuber หลายๆคนนะตอนนี้เนี่ยนะครับยอดวิวเนี่ยมันตกลงเป็นอย่างมาก stream บาง stream ของวีบางคนเนี่ยนะครับหลังจบ stream นะวิวยังขึ้นไม่ถึงพันเลยก็มี หรือไม่ก็เฉลี่ยเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะจบที่ 1,000 ถึง 2,000 วิวบางคนก็อาจจะมีขึ้นไป 20,000 บ้างนะครับก็แล้วแต่ stream ไปแต่ว่าก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าปัญหาที่ยอดวิวตกเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่พบไปทั่วไปเลยนะครับในวงการในการทำคอนเทนต์นะแล้วก็ตามที่ผมเนี่ยนะครับได้พูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ปกติเลยเนี่ยนะครับก็คือว่า VTuber หน้าใหม่ๆเนี่ยนะครับที่เดบิวต์มานะไม่ถ้วนเลยเนี่ยไม่มีใครที่เป็นไวรัลหรือว่ายอดวิวขึ้นเลยนะครับแล้วแม้จะเป็นค่ายดังเองเนี่ยนะครับกระแส V เนี่ยมันก็ไม่ได้เท่าแต่ก่อน บวกกับ V คนที่ดังอยู่แล้วเนี่ยนะครับยอดวิวโดยเฉลี่ยต่อเพลงหรือว่าต่อคลิปเนี่ยก็น้อยลงเหมือนกัน น้อยลงแบบว่ากราฟเนี่ยมันลดลงมาเรื่อยๆแบบไม่มีขึ้นเลยครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะไม่ได้ลดฮวบแบบฮวบลงไปเลยนะครับแต่ว่ามันเนี่ยค่อยๆลดไปในระยะยาว แล้วทรงตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็ดูเหมือนจะไม่ขึ้นมาด้วยนะบวกกับกระแสในโลกโซเชียลหรือว่าคลิปต่างๆนะครับที่ก็ไม่ได้มีการพูดถึง VTuber อะไรกันขนาดนั้นแล้วข่าวคราวข่าวสารเกี่ยวกับ VTuber ไทยเนี่ยนะครับมันก็น้อยลงไปแบบว่าแทบจะไม่ปรากฏให้เราเห็นเลยแต่ว่าที่ปรากฏให้เห็นจริงๆเนี่ยนะครับก็คือ ดราม่าครับดราม่ามันเยอะชิบหาย ซึ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ของวงการ VTuber ไทยเนี่ยนะครับก็จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าการเป็น VTuber อิสระหรือไม่ก็การเป็น VTuber แบบอยู่ในสังกัดอยู่ในค่ายก็ตามเนี่ยนะครับคือมันต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยเยอะกว่ายูทูบเบอร์ปกติคือด้วยความที่มันสร้างตัวละครเสมือนขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งเนาะแล้วมันแพงมากๆ พอยอดตกเนี่ยนะครับแน่นอนครับยอดรายได้ก็ตกเช่นกัน มันก็เลยอาจจะทำให้จริงๆมันไม่อาจหรอกครับคือมันมีวีหลายคนแล้วนะครับที่ graduation ไปหรือว่าจบการศึกษา หรือว่าพูดให้เข้าใจง่ายเนี่ยนะครับก็คือว่าการจบการศึกษาในวงการ VTuber เนี่ยมันจะหมายถึงการเลิกทำนั่นแหละบางคนเนี่ยนะครับเลิกทำเพราะว่าติดปัญหาเรื่องเงินตรงนี้ก็มีนะครับแล้วมีหลายคนด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมเนี่ยจะพาไปดูปัญหาที่ทำให้วงการ VTuber ไทยเนี่ยนะครับมันยอดตกแล้วมันก็จะไม่เติบโตไปไหนสักทีไปเข้าหัวข้อประเด็นปัญหากันเลยครับ ตอนนี้วีในไทยเนี่ยนะครับหลังจากที่โอไรออนนั้นประสบความสำเร็จไปอย่างมากเนี่ยก็มีวีแนว Virtual Idol ในแนว K-pop เนี่ยนะครับออกมาเกลื่อนเต็มไปหมดเลย แต่ว่าคู่แข่งทางการตลาดเนี่ยนะครับมันเยอะขึ้นใช่ไหมแต่คนที่อยากดูวีเนี่ยนะครับมันกลับไม่เยอะตามครับคือถึงแม้ว่าแนว Virtual Idol แบบเนี้ยนะครับมันจะมีคู่แข่งทางการตลาดเยอะแต่ว่า VTuber ไทยเราเนี่ยนะครับก็ยังไม่เลิกที่จะขยันผลิต VTuber แนวเนี้ยนะครับออกมาเรื่อยๆ คือมันเป็นแบบนี้นะครับแนวทางที่มันซ้ำๆซากๆของสื่อใดสื่อหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาครับที่แบบว่าคนที่เสพสื่อนั้นเนี่ยนะครับเขาจะเบื่อไป พอมันมีเยอะมากขึ้นเนี่ยนะครับแล้วแนวทางในการทำเนี่ยไม่ต่างกันเลยสิ่งที่มันต้องแข่งขันกันเนี่ยนะครับก็คือคุณภาพแต่ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าวีทุกๆคนเนี่ยนะครับทำผลงานออกมาดีหมดนะแต่ด้วยความที่นิสัยของคนไทยเราเนี่ยนะครับจะเลือกสิ่งที่มีคุณภาพมากที่สุดไทยเราต้องการเลือกสิ่งที่มัน the best ก่อนเสมอ ซึ่งกลุ่มที่มาทำให้วีแนว virtual idol เนี่ยนะครับมันดังมันพลุแตกขึ้นมาขนาดนี้ได้เนี่ยก็คือ Orion เพราะฉะนั้นนะครับมาตรฐาน virtual idol ไทยเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ที่ Orion พอคุณภาพเนี่ยนะครับมันไม่ได้เท่า Orion เนี่ยมันก็จะไม่มีใครไปดูครับยิ่งแนวทางของ V เนี่ยนะครับมันไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับจาก Orion หรือว่าแบบจาก virtual idol K-pop คนอื่นๆน่ะมันก็ยิ่งไม่มีอะไรดึงดูดให้คนเนี่ยเข้าไปดูเลยเช่นกันกับ pattern เดิมๆของ V ไทยเรานะครับแม้จะไม่ใช่ virtual idol ก็ตามแต่ส่วนใหญ่เราเนี่ยนะครับก็จะมีการเดบิวต์ตัวละครมาก่อนแล้วบางคนก็อาจจะมีเพลงตามมาทีหลังแต่ว่าต่อมาหลังจากนั้นนะครับจะทำตาม step เดียวกันหมดแล้วก็คือจะเน้นไปที่การ stream free talk เล่นเกมคาราโอเกะ collab cover เพลงใหม่เป็นอย่างนี้เนี่ยวนไปเรื่อยๆเกือบทุกคนเลยคือที่คอนเทนต์แนวเนี่ยนะครับของ V เนี่ยมันไปรุ่งช่วงปี 2022 ถึงปี 2023 เนี่ยนะครับก็เพราะว่าโลกเราไทยเราเนี่ยนะครับยังอยู่ในยุคที่ทุกคนเนี่ยต่างระแวงโควิด -19 กันอยู่แล้วบางคนในปีนั้นเนี่ยนะครับยัง work from home กันอยู่เลยด้วยซ้ำไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนมีเวลาว่างเยอะพอ VTuber นะครับที่มาทำคอนเทนต์แนว free talk เล่นเกมไม่เฉยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะตอบโจทย์ความเหงา ความเบื่อความว่างของคนในยุคนั้นได้ดีมากๆเลย แต่ว่าถ้าพูดตามตรงนะครับในช่วงยุคโควิดเนี่ยยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยก็ยอดวิวขึ้นกันหมดแหละแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับเชื้อโควิดมันก็กลายเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาโรคหนึ่งไปแล้วอ่ะเพราะเราก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราเนี่ยนะครับทำในเวลาที่เราว่างมากขึ้นพูดง่ายๆก็คือกลับมามีงานแล้ว มันก็จะไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนแต่ก่อนคอนเทนต์ stream แนวๆนี่เนี่ยนะครับที่วีเราทำเนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็นการ stream อ่ะแล้วมันเป็นแนวที่แบบว่าไหลๆไปเรื่อยๆ free talk ไปเรื่อยๆด้วยซึ่งมันก็ต้องนั่งแช่ดูนานๆมากกว่าชั่วโมงอยู่แล้วอ่ะซึ่งการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องว่างแต่พอคนเราเนี่ยนะครับไม่ว่างมากขึ้นคอนเทนต์แนวนี้มันก็เลยได้รับความนิยมน้อยลงเป็นธรรมดากลุ่มผู้ชมส่วนใหญ่ของ VTuber เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับกลุ่มผู้ชมส่วนอื่นในไทยเราเนี่ยพูดตามตรงเลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ยังน้อยอยู่ซึ่งถามว่าจำนวนเนี่ยนะครับก็เอาจากไหนสังเกตได้จากจำนวนของคนในกลุ่มเฟซต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการตอบกลับทวิตเตอร์นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับที่มันก็น้อยกว่ากลุ่มคนดูส่วนมากแล้วกลุ่มผู้ชมส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบไหนกันล่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่สามารถตัดสินได้หรอกนะครับว่าคนที่อยู่ในกลุ่มคนดูส่วนเนี่ยเขาเนี่ยนะครับเป็นคนประเภทอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับจากตัวกูเองด้วยนะครับที่ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนดูส่วนนี้บวกกับเพื่อนกูบางคนนะครับก็เป็นกลุ่มคนดูที่ดู VTuber เหมือนกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ชอบในแนวแบบวัฒนธรรมญี่ปุ่นจะเยอะเป็นคนที่แบบชอบดูอนิเมะชอบฟังเพลงแต่ว่าไอ้ที่กูพูดมาเนี่ยนะครับไม่ใช่ประเภททั้งหมดของกลุ่มคนดูส่วนนี้นะความหลากหลายของกลุ่มคนดู VTuber เนี่ยนะครับมันก็ยังมีอีกเยอะคนเราไม่แค่มาอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นว่ามันต้องชอบอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะซึ่งแนวทางที่ VTuber เราทำนะตอนนี้เนี่ยนะครับที่ผมเนี่ยพูดไปในหัวข้อที่แล้วมันสามารถดึงดูดกลุ่มคนดูเหล่านี้เนี่ยนะครับได้ดีมากๆเลยแต่มันสามารถดึงดูดได้แค่กลุ่มบุคคลเหล่านี้ไงครับแล้วในเมื่อตลาดของกลุ่มคนดูแนวนี้เนี่ยนะครับมันมีน้อยมากๆจำนวนคนที่ชอบอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมันน้อยแบบน้อยเลยแต่ว่าคนที่จะทำ VTuber เนี่ยนะครับกลับอยากจะแข่งกันแย่งคนจากกลุ่มเนี่ยนะครับที่มันมีแค่นิดเดียวอยู่แล้วอะนะครับมันเลยเป็นกราฟเส้นจำนวนระหว่างคนที่ทำ V กับคนที่ดู VTuber เนี่ยนะครับมันสวนกันพอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมตลาดในไทยมันถึงเล็กทำไมกลุ่มคนดูแนวนี้เนี่ยนะครับมันถึงมีนิดเดียวล่ะเหตุผลเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าหัวข้อถัดไปเลยครับ VTuber ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าตัวละครอวตารโมเดลอะไรของพวกเขาเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับของในไทยเนี่ยมันจะมาแนวธีมอนิเมะแฟนตาซีครึ่งคนครึ่งสัตว์ซะส่วนใหญ่เลยรวมถึงการเดบิวต์ออกมาในรูปแบบของธีมไอดอลเคป๊อปนะครับรูปหล่อรูปสวยเยอะเต็มไปหมดซึ่งมันก็ดึงดูดกลุ่มคนดูที่ชอบอะไรแบบนี้ได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าก็ตามที่พูดไปในหัวข้อที่แล้วเหมือนกันนะครับว่ากลุ่มคนดูอะไรแบบนี้ในไทยเราเนี่ยนะครับถือว่าน้อยกลุ่มคนส่วนใหญ่ในไทยเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีวัฒนธรรมที่ชอบอะไรแบบนี้มากขนาดนั้นและบางคนแค่เห็นก็มีคำว่าเบียวเนี่ยนะครับขึ้นมาในหัวแล้วมันเป็น fact ที่ผมไม่ค่อยอยากจะยอมรับมันเป็น fact เท่าไหร่เลยนะแต่ว่าเพื่อนรอบๆตัวผมหลายๆคนเลยนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆรวมถึงคนในโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ด้วยนะครับคือไออนิเมะญี่ปุ่นนะครับเพื่อนผมก็ดูเพื่อนผมเนี่ยก็ชอบบ้างเป็นบางเรื่องแต่พอกูถามเรื่อง VTuber กับเพื่อนกูเนี่ยนะครับคำพูดที่มันจะพูดกับกูแบบสุภาพที่สุดเลยนะคือมันก็โอเคนะแต่ กูเข้าไม่ถึงว่ะถ้าหนักกว่านั้นเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมองเป็นพวกที่อยากทำ YouTube แต่ไม่กล้าแสดงหน้าจริงออกมาเลยก็ได้นะหน้าจริงไม่หล่อบ้างเบียวบ้างอะไรบ้างแม่งสารพัดสารเพเต็มไปหมดเลยสาเหตุที่ผมพอจะนึกออกนะครับว่าทำไมเขาถึงอาจจะคิดแบบนั้นกันเนี่ยมันก็ได้เรื่องรสนิยมนะครับที่ผมเนี่ยอธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นแหละแล้วธีมอวตารโมเดลของแบบ VTuber ก็ตามมันมาในรูปแบบแบบแฟนตาซีหน่อยๆธีมอนิเมะสวยๆหล่อๆมันมีตัวแปลกๆเยอะมีครึ่งนู่นครึ่งนี่อะไรเต็มไปหมดแล้วบางคนเนี่ยนะครับก็แถม keep character เป็นตัวนั้นๆด้วยพยายาม keep character ความสวยความแบ๊วความน่ารักเอาไว้อะไรเงี้ยแต่ผมก็พูดตามตรงนะครับว่าบางครั้งเนี่ยนะครับมันอาจจะเยอะไปนิดนึงจนเราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ปล่อยความเป็นตัวเองออกมาขนาดนั้นในเวลาฟังวีคนนั้นพูดเนี่ยนะครับมันก็เลยอาจจะแอบ cringe ๆบ้างเล็กน้อยแต่คือขนาดที่กูชอบวีไทยอ่ะนะครับยัง cringe เลยเฮ้ยแล้วมึงคิดดูนะครับว่าคนที่ไม่ได้ชอบหรือว่าเฉยๆหรือว่าไม่ได้แตะอะไรเรื่องพวกนี้เลยเนี่ยพอเขาหลงเข้ามาดูเนี่ยนะครับเขาจะคิดยังไงมันเคยมีดราม่าหนึ่งนะครับที่สะท้อนถึงปัญหาตรงนี้ได้ดีมากๆแล้วก็เป็นหลักฐานโบแดงชิ้นหนึ่งเลยนะครับว่าคนไทยโซนไทยเราเนี่ยคิดยังไงกับ VTuber มันก็คือดราม่างานแข่งเกม Valorant นะครับงานหนึ่งผมจะเล่าแบบย่อๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากตามดูแบบละเอียดเนี่ยนะครับก็มึงไปหาช่องสรุปไปดีดูเอางานแข่งเนี่ยนะครับมันเป็นงานแข่งที่จะเอา creator หลายๆคนเนี่ยนะครับมาแข่ง Valorant เพื่อเป็นการโปรโมตตัวเกม Valorant นี่แหละนะครับในโอกาสงานสงกรานต์ของไทยคือว่าช่วงนั้นเนี่ยนะครับ Valo มันตีตลาดไทยไงซึ่งมันก็มีสังกัด ARP สุดที่รักของเราเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในทีมที่เป็น creator ร่วมด้วยแต่พอ ARP เราแข่งเนี่ยทางช่องแชทสดเนี่ยนะครับแม่งก็มีคำสบถด่าอะไรมากมายออกมาเลยครับแล้วบางคำอาจจะไม่ถึงด่าแต่มันก็จะเป็นอารมณ์แบบเหยียดๆอะไรเงี้ยบวกกับพิมพ์ไม่ให้เกียรติ VTuber บ้างแต่ว่าพอผมพูดถึงเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับมันก็อดที่จะเสริมไม่ได้นะครับว่าผมเนี่ยขอออกตัวเป็นกลางแล้วกันนะคือทาง community ของวีหรือว่าแฟนคลับวีบางคนเนี่ยนะครับบางคนก็ดีจริงๆยังดีแบบหาที่ติไม่ได้เลยแต่มันก็จะมีแฟนคลับวีหลายๆคนเลยเหมือนกันนะครับที่แบบทำตัวไม่ค่อยน่าคบอ่ะผมจะบอกให้เลยนะครับว่าคือใน stream มันนะครับใครที่แม่งไม่ชอบวีอยู่แล้วก็ปล่อยเข้าไปอย่าไปสนแต่คือมันมีแฟนคลับวีบางคนอ่ะที่ไปแบบไปเหมือนต่อล้อต่อเถียงแล้วแบบเถียงไปโดยไม่สนหลักเหตุผลส้นตีนอะไรเลยอ่ะทีนี้มันก็เหมือนเป็นการเติมไฟเข้าไปในสุมไอ้คนที่แม่งไม่ชอบ VTuber อยู่เลยเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งมอง VTuber เหี้ยลงไปใหญ่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยพูดไม่ได้เต็มปากว่าผมอยู่ข้างใครนะครับผมก็เลยขอเป็นกลางซึ่งเอาตรงๆมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วคลิปนี้ผมทำตัวเป็นกลางที่สุดแล้วครับถึงแม้ว่าดราม่านี้เนี่ยนะครับจะจบไปแล้วแต่ว่ามันสะท้อนถึงปัญหาหลายๆอย่างในวงการ VTuber ไทยได้ดีเลยทั้งรสนิยมของคนไทยนะครับที่ก็มอง VTuber แบบในทางที่แบบมันคือคนเบียวไม่กล้าเปิดหน้าแล้วก็หน้าจริงไม่หล่ออะไรเงี้ยมาใช้พวกนี้แทนคือหลายๆคนเนี่ยนะครับมองอย่างนั้นจริงๆแต่ดอกจันไม่ตัวใหญ่ๆนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะและส่วนทางแฟนคลับ VTuber เนี่ยนะครับก็หลายๆเรื่องเนี่ยต้องใช้ทั้งหลักเหตุผลนะครับในการที่จะออกมาปกป้องวีของตัวเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาด่า VTuber คุณเนี่ยนะครับแบบเสียหายเนี่ยโดยแบบไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะแค่ตักเตือนแบบดีๆนะครับใช้หลักเหตุผลเนี่ยตักเตือนแบบดีๆเลยไม่ต้องไป รุมด่ารุมประชาทัณฑ์อะไรเขาเลยครับมันจะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของวงการ VTuber ไทยเนี่ยนะครับมันแย่ลงไปใหญ่พอพูดถึงเรื่องแฟนคลับ VTuber ไทยเนี่ยนะครับวีไทยเราเนี่ยเริ่มไม่มีข่าว VTuber เหมือนกับแต่ก่อนแล้วแล้วก็คือมันเริ่มตกกระแสลงอะแต่ว่าสิ่งที่แม่งไม่ตกกระแสเนี่ยคือดราม่าของ VTuber ที่มันเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆ แล้วบางอันก็คือร้ายแรงมากในบางเรื่องเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับทางกฎหมายเลยก็มี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งภายในค่ายกับแฟนคลับ เรื่องสัญญาแล้วก็เรื่องส่วนบุคคลเรื่องไมเนอร์เนี่ยเยอะชิบหายเลยนอกจากตัวแฟนคลับบางคนแล้วนะครับที่ toxic มากๆเนี่ยแต่พอมาเจอดราม่าส่วนตัวของวีบางคนเนี่ยนะครับที่มันก็โอ้เยอะชิบหายและด้วยความที่มันเป็นดราม่าครับคนไทยเราก็คือเสือกชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วแต่พอแชร์ปุ๊บแม่งก็รู้กันหมดนะครับพอรู้ว่าไอ้เหี้ยเป็นวีคนที่ทำเป็นวีเอ้ยเป็น VTuber ไทยนี่หว่าเป็น VTuber นี่หว่าแล้วบางคนไม่ก็ไปสนเหี้ยแหละครับมองไปเลยไอ้เหี้ยวีไทยแม่งเหี้ยว่ะแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับจริงๆเนี่ยนะครับมันมีปัญหาอะไรมากกว่านี้เยอะแยะเลยแต่ว่าที่มันเด่นๆแล้วมันก็ควรจะรีบแก้ไขเลยเนี่ยนะครับก็คือตรงส่วนนี้แหละแต่ซึ่งผมเนี่ยนะครับก็เป็นคนธรรมดาเนาะกูก็แนะนำอะไรให้แบบว่าเป็นวิธีที่ใช้ปุ๊บแม่งจะแก้ปัญหาทุกอย่างก็เลยกูทำไม่ได้หรอกแต่ว่าก็จะขอนำเสนอในฐานะที่เป็น content creator คนหนึ่งแล้วกันโดยก่อนอื่นเนี่ยนะครับมันต้องแก้จากตัว V ก่อนคือมันหลีกเลี่ยงได้ไหมมันหลีกเลี่ยงได้เลยครับแต่คือด้วยความที่ทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์เราเนี่ยมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันทุกคนและอย่างแรกเลยคือพยายามอย่าสร้างภาพลักษณ์เสียๆให้กับวงการ VTuber ไม่ว่าคนอื่นๆเนี่ยนะครับจะมองว่าแฟนคลับ V หรือว่า V บางคนเนี่ยนะครับว่าแม่งเบียวแม่งเหี้ยขนาดไหนเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปด่าสวนเขาเนี่ยนะครับมันจะยิ่งแต่ก่อดราม่าแล้วบวกกับตัว V เองเนี่ยนะครับก็ระวังเรื่องดราม่านิดนึงแต่คือผมเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยมันระวังไม่ได้เว้ยในบางเรื่องที่มันเกิดดราม่ากับหลายๆคนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องในอดีต แล้วมันก็มีอารมณ์เหมือนคู่อริอะนะครับมาแฉแล้วก็จบเลยปั้งทำอะไรไม่ได้แต่คือมันห้ามไม่ได้ครับมันเป็นทุกวงการ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันดีขึ้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงให้มากที่สุดแล้วกัน อย่างที่2เลยเนี่ยนะครับก็คือลองสร้างเอกลักษณ์ในตัว V สักนิดนึงอย่าไปเลียนแบบแต่แนวทางเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็น K-pop คอนเทนต์ในการ stream แบบเดิมๆปล่อยเพลงแล้วก็ไหลยาวอะไรก็ว่าไปคือลองหาแนวทางใหม่ๆหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับอยากจะทำคอนเทนต์แนว stream แบบนี้แหละนะครับก็เราต้องลองหา character ที่มันแปลกและแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขาครับผมยกตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งให้เลยเลยครับก็คือคารุจาก ARP อ่ะคารุเนี่ยนะครับมาใน character ที่แบบอารมณ์เหมือนหมอลำและก็ถือว่าแปลกใหม่ดีเพราะว่าก็ยังไม่มีใครเคยทำ VTuber แนวภาคอีสานถูกไหมแนวแบบว่าเน้นวัฒนธรรมอีสานแบบเซิร์งมันๆอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนี่ยพอมันเกิดความแตกต่างนะครับแล้วคนมันก็จะมาสนใจเป็นธรรมดาดูจากยอดวิวเพลงหลายๆเพลงเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องการันตีได้แล้วหรือไม่ก็อย่างที่3เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ในหัวข้อเมื่อกี้แหละแต่นี่เนี่ยก็จะมาเน้นที่คอนเทนต์ของ VTuber ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าอย่าไปติดแค่มา stream free talk มา stream เล่นเกมคาราโอเกะอะไรคือมันเหมือนกันไปหมดเลยเฮ้ยลองเป็น VTuber แบบสายข่าวเป็น VTuber สอนภาษาญี่ปุ่น อันนี้ก็มีนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีใครทำจริงจังขนาดนั้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมา stream นะครับตัดเป็นคลิปมาลงก็ได้แต่สอนเขียนโปรแกรมอันนี้ต่างชาติมีแต่ไทยเรายังไม่มีนะหรือไม่ก็สายหาคอนเทนต์แบบคล้ายๆใน TikTok เลยก็แบบเช่นน้องว่านทีวีอะไรเงี้ยน้องว่านทีวีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีเลย แล้วอย่างสุดท้ายแต่ก็มันก็ไม่เคยท้ายสุดหรอกนะครับสรุปแล้ว VTuber เนี่ยยังน่าทำอยู่ไหม ผมตอบให้สั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะทำเนี่ยคุณลองเลยครับใครจะไปรู้ครับคุณอาจจะเป็นคนที่มากอบกู้วงการ VTuber ไทยก็ได้ใครที่มีแนวทางอะไรแปลกและแหวกแนวเกี่ยวกับ VTuber เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวที่จะออกมานำเสนอให้โลกภายนอกให้โลกโซเชียลได้รู้ครับแต่ว่าสิ่งที่อยากให้คิดและไตร่ตรองไว้ดีๆเนี่ยก็คือ VTuber มันไม่ใช่อาชีพที่คงที่มันก็เหมือนยูทูบเบอร์แต่แหละมีขึ้นมีลงแบบมันเป็นปกติของวงการอินฟลูเอนเซอร์แต่ว่า VTuber มันมีค่าใช้จ่ายสูงก็ต้องคิดนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วมันไม่รุ่งเนี่ยพอเราเลิกทำแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีตังค์เหลือใช้เว้ยยังมีอาชีพอื่นเนี่ยนะครับรอเราไปทำอยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครมีทุนก็จัดเลยครับเอาให้มันดีๆผมเชื่อนะครับว่าสักวันเนี่ยนะครับวงการ VTuber ของไทยเราเนี่ยมันจะขึ้นมายืนกับเทียบเท่าวงการสตรีมเมอร์ปกติวงการยูทูบเบอร์ปกติได้ในอารมณ์เหมือนของต่างชาติอะไรเงี้ยที่แบบ VTuber หลายๆคนดังๆคุณภาพเนี่ยมีเยอะแยะเลยยังไงก็ตามนะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็อยากได้ตังค์แหละแต่ว่าก็อยากจะมาสะท้อนถึงปัญหา VTuber ในวงการไทยเรานะครับให้ไม่ว่าจะเป็นคนใน community ไทยไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบอะไร VTuber เลยไม่เคยดูเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว VTuber เองเนี่ยนะครับที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าจะเป็นตัวทางคนในสังกัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้ลองฟังคลิปนี้และลองเอาไปคิดไตร่ตรองและพิจารณานิดนึงผมอาจจะไม่ใช่คนที่จบด็อกเตอร์ทางด้านการตลาดอะไรมาแต่ว่าข้อมูลที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยนะครับผมก็หวังว่ามันน่าจะช่วยอะไรได้ไม่มากก็น้อยแหละยังไงก็ตามนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับ บ๊ายบาย